เราอยู่ที่จังหวัด
ฉะ
ฉะเชิงเทรา
เชิงเทรา
ฉะเชิงเทราเป็นเมืองที่เลี้ยงไก่ไข่เป็นอันดับ
หนึ่งของประเทศไทย
หนึ่งของประเทศไทย
ฉะนั้นคนที่กินไข่ไก่จะได้กินไข่ไก่ของฉะเชิงเทรา
เกือบทุกวัน
เกือบทุกวัน
ผู้บริโภคไข่ไก่มากที่สุดแต่ละสัปดาห์คือ
หลวงพ่อโสธร
หลวงพ่อโสธร
ประมาณเดือนละเท่าไหร่ที่ที่ชาวบ้านเอาไปถวายหลวงพ่อเนี่ย
มันคาดการยาก
เหรอฮะ
เพราะว่า
อืม
มันก็แล้วแต่จะเสาร์อาทิตย์นี่จะเยอะมากที่สุดนะ
ใช่ฮะ
เสาร์อาทิตย์ส่วนใหญ่ก็จะ
สองข้างทางเต็มไปหมดเลย
มาอธิษฐานมาบนบานเอาไว้
อืม
ไม่รู้ในภาวะเศรษฐกิจดีหรือไม่ดีนะ <laughs> เออก็ก็แล้วแต่จังหวะแต่ว่า
<laughs>
เดี๋ยวนี้เยอะมากถนนทางเข้าวัดเนี่ยจะมีสองสองข้างโดยเฉพาะทางเข้าเนี่ยข้างซ้ายเนี่ย
อืม
จะมีเกลื่อนไปหมดเลย
อืม
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของผมคำรณ
ก็ถ้าใครอยากรู้เรื่องราวของ ไข่ไก่ไก่ไข่ ที่นี่นะครับเป็นศูนย์รวมความรู้เพราะว่ากำนันมโนช ท่านเลี้ยงไก่มาอย่างยาวนาน ตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่ของท่าน และท่านต่อไปเนี่ยท่านก็จะมีการส่งไม้ต่อไปเจนสามรุ่นที่สามก็คือลูกของท่านเพราะฉะนั้น ไก่ของกำนัน มาโนชจะยังยังคงยืนยาวสืบไปและท่านก็มี ตำแหน่งอยู่ในวงการไข่ไก่ของบ้านเราด้วย ไข่ไก่เป็นอะไรที่แบบ สร้างกระแสได้ตลอดสองสามวันนี้เห็นข่าวว่ามันล่วงมาสามสี่สิบตังค์มันเนื่องเหตุผลอะไรฮะ
ครับก็ มันก็คงสองสาเหตุนะ สาเหตุที่หนึ่งก็คือตัว supply คือปริมาณไข่มันมากขึ้น
ครับครับ
สาเหตุที่สองก็คือดูเหมือนการบริโภคไข่ของ พี่น้องคนกินทั่วไปจะลดลง
ลดลง
นะอันนี้ก็เลยทำให้มีไข่เหลือสะสมอยู่
อืม
ไข่ราคาจึงร่วงลงครับ
อ่าเพราะว่าคนหันไปบริโภคอย่างอื่นแทนที่มันเป็นตามฤดูกาลอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ครับใช่ครับใช่ครับ
โดยเฉพาะพวกผลไม้ผลไม้อะไรต่างๆ
ผลไม้ผลไม้ตามฤดูกาลตั้งแต่มะม่วงมาแล้ว
อืม ก็ถามเป็นความรู้นะครับว่าในปีหนึ่งหนึ่งประเทศไทยเราเนี่ยผลิตไข่ไก่ได้กี่พันกี่หมื่นกี่ล้านฟองกันครับ
ประมาณหมื่นหมื่นห้าพันล้านฟอง
หมื่นห้าพันล้าน
วันหนึ่งประมาณออกประมาณวันละประมาณสี่สิบล้าน
สี่สิบล้าน
ก็คูณด้วย สามร้อยหกสิบห้าเข้าไป
อ่าอ่า
ก็ประมาณหมื่นหมื่นห้า
อ่าถ้าประมาณนี้นะครับส่งออกกี่เปอร์เซ็นต์
ส่งออกนี่ประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนิดเดียว
ถ้าถ้าจะส่งออกให้มากกว่านี้จะได้ไหมหรือว่า
มันมันจริงๆเราผลิตไข่มาไม่ไม่ต้องการเรื่องส่งออก
อ๋อ
เพราะว่าการส่งออกเนี่ยมันมีปัญหามีอุปสรรคค่อนข้างมาก มันไม่ใช่ไม่ใช่ราคาดีเสมอไป
อืมอืมอืม
ตั้งแต่ที่ผมเข้ามาสู่วงการนี้ผมยังไม่เคยเห็นว่าส่งไข่ออกนอกแล้วมีกำไรกำไรไม่ใช่
อ๋ออ๋อเหรอฮะ
เพียงแต่พยายามคัดไข่ส่วนเกินในระบบตลาดออกไป เพราะว่าไข่ในตลาดโลกเนี่ยมันเหมือนขยะถังขยะ
อืม อ๋อ
นะประเทศที่ไม่ไม่มีไก่เลี้ยงเนี่ยก็สามารถจะไปเลือกซื้อไข่ที่ไหนมาเข้ามาบริโภคภายในประเทศเขาได้
อืมอืมอืม
ราคาจึงแข่งกันขาย
ครับครับ
แข่งกันขาย
ก็เท่าที่คุยกันนอกรอบนะครับกำนันก็จะบอกว่าเรื่องของไก่ไข่หรือว่าไข่ไก่เนี่ยมันไม่มีเสถียรที่จะนิ่งได้เลย
ครับ
มันกลไกตลาดมันเป็นยังไงฮะ
จริงๆอะกลไกตลาดเนี่ยมันทำงานของมัน
อืมอืม
ถ้ามัน oversupply เมื่อไหร่มันก็เกิดปัญหาหรือการบริโภคมันมันลดลงก็มีปัญหาตอนนี้คำว่าเสถียรเนี่ยมันเป็นเรื่องยากที่ทุกคนจะไปควบคุมเพราะนั้นเวลามันขึ้นไปกลไกตลาดกลไกราคามันทำงานต้องปล่อยมัน
อืม อืม
พอเวลามันเกิดผลกระทบเรื่อง demand supply ก็ต้องปล่อยให้ราคาเขาร่วงลงมาเป็นกลไกตลาดที่แท้จริงแต่ที่ผ่านมาเนี่ยบางทีเนี่ยสื่อมวลชน
ครับ อืม ครับ
คนเสนอข่าวก็สร้างความตกอกตกใจให้กับผู้บริโภค
ครับ อืม
แล้วก็ข้าราชการโดยเฉพาะที่ดูแลอยู่กรมการค้าภายในเนี่ย
อืมอืมอืม
ก็พยายามเข้ามาช่วยเหลือผู้บริโภคโดยพยายามให้ประคับประคองไม่ให้ขึ้นราคาเร็วเกินไป
อืม
อันนี้ที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นปัญหาเป็นอุปสรรคมากแล้วขณะนี้ราคาไข่ลงมา สามถึงสี่สิบ ตังค์เนี่ย
อืม
กรมการค้าภายในก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะเข้ามาดูแลแก้ไขปัญหาเลยนะตรงนี้ก็
ผู้ผู้ผู้เลี้ยงกระเทือนตอนนี้
ครับกระทบกระเทือนมาก
อืมอืม
คนทั่วไปเนี่ยเดือดร้อนกันคนเลี้ยงทั่วไปเดือดร้อนก็ทั่วหน้าไปหมดแล้วยังหาทางแก้ไขดีที่ว่า
อืม
กรมปศุสัตว์ที่ดูแลเรื่องเรื่องการผลิตของเราเนี่ย เข้ามาช่วยแก้ปัญหาในระดับหนึ่งขณะนี้ก็กำลังทำงานอยู่
อ่า
ครับ
เราเรากระเทือนเนี่ยเพราะว่า ราคาอาหารไก่เนี่ยมันมันแพง
คือมันไม่ใช่ราคาอาหารไก่อย่างเดียวมันต้นทุนทั้งหมด
ครับ อ๋อ
ไม่ว่าจะยา ยาสัตว์วัคซีนน้ำมันค่าแรงค่าไฟค่าไฟนี่ขึ้นมาก
น้ำมัน อืม
แต่ต้นทุนอาหารสัตว์เนี่ยมันประมาณหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
อืม
นะในไข่หนึ่งฟองมันมีต้นทุนอาหารสัตว์อยู่หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์มันกระทบมาก
โอ้ อืมอืม
ราคามันขึ้นมาเนี่ยตั้งแต่ปีใหม่มาเนี่ยขึ้นมาสามบาทกว่าแล้วต่อกิโลนะ
ครับครับ
เพราะฉะนั้น มันกดดันคนเลี้ยงโดยทั่วไปโดยเฉพาะรายเล็กรายน้อยเนี่ยเขาจะทนได้หรือไม่ได้เนี่ย
อืม
ผมก็พยายามให้ข้อมูลให้เขาไปคิดให้เป็น
อืมอืม
นะแล้วก็พยายามดูแลตัวเองจะทำยังไงก็แล้วแต่เนี่ยให้ตัวเองอยู่ให้ได้
อืม
ลดต้นทุน เพิ่มรายได้ตัวเองทางหนึ่งทางใดเช่นเอาไปขายในท้องถิ่นตัวเองก็อาจจะได้ราคาอยู่บ้าง
อืม
ก็จะทำให้เขาอยู่รอดได้
ครับ
รายเล็กรายน้อยนะครับ
ครับ เมื่อเมื่อสักครู่นี้กำนันเล่าให้ผมฟัง โดยผมถามว่า เห็นไข่แพงๆ แค่เกษตรกรคิดจะเลี้ยงนี่ก็ ขาดทุนแล้วมันอย่างนั้นไหมถึงขนาดนั้นไหม
มันจริงๆอ่ะความชำนิชำนาญเนี่ยและก็
อืม
ความเชี่ยวชาญรวมทั้งวิชาการต่างๆเนี่ยอย่าไปคิดว่าเลี้ยงไก่แล้วมันเรื่องง่าย ส่วนใหญ่คนคิดว่าเลี้ยงไก่แล้วได้ไข่ออกมาเนี่ยได้กินไข่แล้วก็คุ้มทุนทุกอย่างที่เราซื้อเข้ามาเนี่ยมันต้องใช้ตังค์ทั้งนั้น
ครับ
และการลงทุนไม่ใช่น้อยๆ ส่วนใหญ่เป็นข้าราชการเกษียณหรือคนที่เห็นราคาไข่แพงๆเนี่ยก็จะมาปรึกษา
อืม
ผมห้ามหมด อย่ามาเลี้ยง
อืม ครับ
เราไม่มีความชำนิชำนาญทางด้านนี้เราไม่มีพื้นฐานทางด้านนี้อย่ามายุ่ง
อืม
เพราะเวลาที่มันเกิดปัญหาแล้วเราจะหาทางออกไม่เจอ
ครับ
ไม่เหมือนคนที่เขามีประสบการณ์
อืม
พวกพวกนี้เขาจะไหวตัวได้ปรับตัวได้แล้วก็พยายามเสียหายก็เสียหายน้อยที่สุด
อืมอืมอืม ก็ในฐานะของผู้เลี้ยง รายกลางของประเทศเพราะว่ากำนันบอกว่าเดี๋ยวนี้มีผู้เลี้ยงรายใหญ่ประมาณครึ่งหนึ่งรายย่อยครึ่งหนึ่งแต่ท่านเป็น เป็นรายกลางนะฮะ ผู้เลี้ยง วันนี้ อยากจะวิงวอนฝาก ผู้ที่ดูแลเรานะฮะก็คือในส่วนของภาครัฐ แล้วก็คนบริโภคโดยสรุปอย่างไรบ้างครับ
คนเลี้ยงใช่ไหมฮะ
ครับคนเลี้ยงในฐานะคนเลี้ยงฮะ
ครับคนเลี้ยงเนี่ยจริงๆแล้ว ถ้าพูดถึงอยากจะให้ภาครัฐเข้ามาช่วยดูแล ก็เราก็มีสองกรมที่เข้ามาใกล้ชิดเราหน่อยคือกรมปศุสัตว์กับกรมการค้าภายใน
อืม
กรมปศุสัตว์ก็ดูแลเรื่องพันธุ์สัตว์นะควบคุมตรงนี้อยู่แล้วก็ดูแลเรื่อง การเลี้ยงซึ่งไม่ให้เกินในระดับกี่สัปดาห์
อืม
รายรายทั่วไปนี่ก็ประมาณไม่เกินแปดสิบสัปดาห์ต้องปลดทิ้ง นะแล้วก็ดูเรื่องราคาพันธุ์สัตว์
อ๋อ
อย่าให้ให้เกินมากเกินไปดูภาพใหญ่นะว่าให้อยู่กันได้โดยมี
อืม
กระทรวงเกษตรโดยเฉพาะเอกบอร์ดคอยควบคุมอีกครั้งหนึ่ง กรมการค้าภายในก็ไปดูเรื่องราคาซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยต้องยอมรับว่า กรมการค้าภายในก็ถูกกดดันไม่เฉพาะราคาไข่เท่านั้น
อืม
เพราะนั้น เวลาเกิดปัญหาเรื่องราคาไข่ขึ้นแต่ละครั้งกรมการค้าภายในก็จะเชิญไปจะเรียกไป
อืม
ว่าอย่าเพิ่งได้ไหมอย่าอะไรได้ไหม จริงๆก็ต้องเข้าใจท่านนะนะท่านก็พยายามดูแลผู้บริโภค
ครับ
แต่ว่าบางทีท่านก็ไม่เข้าใจคนเลี้ยง คนเลี้ยงเนี่ยมันเดือดร้อนแสนสาหัสกันอยู่แล้วทำไมจำเป็นก็ไม่อยากที่จะขึ้นราคาหรอก
อืม
ถ้ากำไรดีมีอยู่แล้วเนี่ยไม่อยากจะขึ้นราคาเพราะฉะนั้น
อืม
ต่างคนต่างทำหน้าที่เราก็เข้าใจท่านท่านก็ต้องเข้าใจเราด้วย
อืม
แม้แต่ใบประกาศขณะนี้เนี่ยกรมการค้าภายในเนี่ยก็บอกว่าเออถ้าไม่จำเป็น ทางสมาคมเกี่ยวกับไก่ไข่อย่าประกาศเลยให้สหกรณ์ประกาศอันนี้ก็ได้รับการร้องเรียนจาก จากพรรคพวกเยอะแยะไปหมดว่าทำไมไม่ประกาศ ผมไม่ใช่เป็นแกนนำในการประกาศผมก็บอกแล้วแต่สมาคมผู้ผลิต
อืม
สมาคมผู้ผลิตว่ายังไงก็ว่าตามนั้นตอนนี้ก็ยังประกาศไม่ได้อยู่ครับ
อืมอืม ก็นี่คือความในใจนะครับของผู้เลี้ยงไก่ไข่แล้วก็สร้างไข่ให้ให้เราบริโภค มันมี องค์ความรู้นะฮะ รัฐเนี่ยก็พยายามจะประกาศเชิญชวนให้คนบริโภคไข่เยอะๆ ถามว่า คนปกติอะวันหนึ่งควรบริโภคไข่กี่ฟอง
อย่างน้อยหนึ่งฟอง
หนึ่งฟองนะฮะ
อย่างน้อยนะอย่างน้อยนะ
อย่างน้อยอย่างน้อยนะครับ
สองฟองสามฟองได้
ไม่มีปัญหา
เดี๋ยวนี้ทางวิชาการทางด้านการแพทย์เขาออกมาสนับสนุน
อืม
คนสูงอายุเนี่ย
อืม
เขาให้กินสัปดาห์ละ อย่างน้อยสามฟอง
สามฟองได้
อ่าอย่างน้อยสัปดาห์หนึ่งนะ
อ๋อ ครับอย่างน้อย
สามฟองแต่ว่าในไข่ขาวไข่แดงเนี่ยมันก็มี คุณมีประโยชน์ของมันอยู่ในตัวอยู่แล้ว
อืม
เพราะเราดูว่าฟองไข่เนี่ยฝ่าแม่ไก่เขาจะคัดสรรออกมา
ครับ
แล้วก็ออกมาเป็นไข่เนี่ย กระบวนการผลิตของเขาเนี่ยมันมันบริบูรณ์อยู่ในตัว
อืม
ไม่มีสิ่งเจือปนอยู่เลย
ครับ
แล้วไอ้คำว่าไข่เนี่ยนะแล้วตั้งแต่เราเรียนประถมมาแล้ว
อ่า
เนื้อนมไข่
อ่า
ผักผลไม้
ดีทั้งนั้น
เป็นอาหารห้าหมู่ที่เราเราตั้งแต่ตัวเล็กตัวน้อยครูสอนเรามา
อืมอืม อ่าอ่า
เพราะนั้นคุณประโยชน์ของไข่เนี่ยมันเยี่ยมยอดอยู่แล้วครับ
ครับ <laughs> มันมันมีปัญหาโลกแตกอยู่ปัญหาหนึ่ง ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน
ไก่เกิดก่อนไก่เกิดก่อน
<laughs> เพราะ
เพราะว่าเราเขียนกอไก่ก่อนขอไข่เพราะว่าเราเขียนกอไก่ก่อนขอไข่
<laughs> จบเลยทั้งนี้จบเลย ฉะเชิงเทราคนเขาขยันขันแข็งต่อสู้กันด้วยลำแข้งจนเข้มแข็งไม่อนาทร ชีวิตจึงดีไม่มีเรื่องที่เดือดร้อนความจนไม่เจองามงอนมีแต่ที่นอนที่อยู่ที่กิน ดาดาดาวดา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 วดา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 นี่เมืองลูกหลวงพ่อโสธรจังหวัด
ฉะเชิงเทรา
อุดมสมบูรณ์ไปด้วยอาหารโดยเฉพาะไก่
ไข่
และก็ไข่ ไก่
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง